ตอนนี้มาเก็บถั่ววอลนัทนะคะนี่ต้นถั่ววอลนัท นี่เลยค่ะ ถอดถุงมือแป๊บหนึ่ง นี่ ถอดถุงมือแป๊บหนึ่ง กดเจอเสี้ยนเหมือนกัน เกือบจะไม่เหลือหนูนะคะ หนูเยอะมากเลย เยอะ เยอะอยู่ค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ยังเก็บไม่หมดยังอีกเยอะเลย เพียงแต่ว่ามันมืดก่อนก็เลยหยุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อยไปเก็บใหม่ พอหนีบเป็นแล้วก็หือ อยากหนีบใหญ่เลย มีความสุขกับการหนีบ ก็ ถั่ววอลนัทเนี่ย นอกจากจะเป็นถั่วที่อร่อยแล้วนะคะ ถั่วที่อร่อยแล้ว ก็ยังมีสรรพคุณมากมาย มีกรด อะมิโนโอเมก้าสาม กรดไขมัน ไม่อิ่มตัว ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด บำรุงสมอง มันทำให้เลือดแดงอ่ะ บำรุงไปบำรุงสมอง บำรุงหัวใจได้ดีนะคะ เพราะว่า เพราะว่า มันลดไขมันออก คือกิน กินวันละ หนึ่งกำมือ แค่นั้นพอ โอ้ย กินวันละหนึ่งกำมือ มันจะทำ มันจะมีคุณประโยชน์นะคะ ถ้ากินมากกว่านั้นอ่ะ มันจะเกิดโทษ นอกจากบำรุงสมองบำรุงหัวใจแล้วยังบำรุงผิวบำรุงผม ช่วยลดน้ำตาลในเลือด คนที่เป็นเบาหวานนะกินได้ค่ะ ไม่ ไม่ค่อยมีโทษเท่าไหร่ แต่ถ้ากินเยอะเกินไปก็ ไม่ว่าคนจะเป็นอะไรก็มีโทษทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ บำรุงผิวบำรุงผม อ่า บำรุงผิวบำรุงผม บำรุงหัวใจ ก็คือดีต่อสุขภาพพูดง่ายๆค่ะถ้ากินเป็นนะคะดีต่อสุขภาพ แม้แต่ใบและต้นก็มี สรรพคุณทางยาเหมือนกันกับบ้านเรานะคะเหมือนกันเลยที่นี่ถ้าคนเขารู้นะคะ ก็คือเอาต้นมันอะไปต้ม ต้มกินเหมือนบ้านเราเลยบ้านเราเวลาคนคลอดลูกเวลาคนหน้ามืดเวียนหัวมีความดันเขาก็จะไปเอา ต้น จะบกฝรั่งเนี่ยค่ะต้นบ้านเราอ่ะเขาจะเรียกจะบกฝรั่ง ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีลูก เนาะ ไม่ค่อยมีลูกให้คนเห็นถ้าไม่ลูกให้คนเห็นคือลูกมันอ่ะต้นมันอ่ะ ใบจะเล็กเล็กๆใบจะเล็กๆใบจะไม่ใหญ่ต้นก็จะไม่ใหญ่เท่าที่นี่เพราะว่า มันใหญ่ไม่ทันค่ะ พอคุณรู้ว่าเป็นต้น ต้นจะบกฝรั่งปุ๊บเขาก็จะไปตัดเอาต้นไปต้มกิน มีอยู่สามอย่าง คนคลอดลูกก็จะไปต้มกิน บำรุงเลือด นะคะ บำรุงเลือดบำรุงน้ำนมก็คือ มีจะบกฝรั่งจะบกไทยนะคะที่อยู่เมืองไทยอ่ะจะบกฝรั่ง ต้นจะบกดี ก็คือเอาเนื้อในเนื้อของต้นเขาเรียกว่า แกนเหรอคะเขาเรียกว่าแกน เขาเรียกว่าแกนของจะบกฝรั่ง แล้วก็อีกต้นอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ชื่อถ้าภาษาไทยไม่รู้ชื่อก็รู้ภาษาภาษาที่บ้านเรียกนะคะว่า ต้นมะเมียงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เขาเอาไปต้มต้มรวมกันสามอย่าง โอ้ย ใส่ยากลูกใหญ่ เอ้า ใส่ไม่ได้เหรอ เอาใส่ทางเล็กลองดู อืม โอ้มีทั้งทีหน้าตาไปหมด ไอ้นั่นก็มีตัวช่วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วย บำรุงอวัยวะสืบพันธุ์ ทำให้น้ำอสุจิ แข็งแรง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ที่บ้านเราอ่ะ เอ่อเอ่อมันหากินยากเนาะมันแพงเนาะ มันแพง โทษของมันก็คือคนอ้วน ไม่ควรกินเยอะ แล้วคนตั้งครรภ์คนมีความดัน เพราะว่า เมื่อมันมีสรรพคุณเยอะ เออคนเป็นภูมิแพ้ด้วย มันก็จะไปช่วยโรคภูมิแพ้ทำให้ภูมิแพ้มีอาการ มากขึ้น อืมคนที่เป็นความดันก็เหมือนกันกินเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน และบ้านเราอ่ะที่สำคัญนะคะ กินเยอะแล้ว เงินหมดเพราะว่ามันแพงมาก แต่ที่เมืองฝรั่งเนี่ย เขา เขามีเยอะ แล้วมันก็ไม่แพงเท่าที่ควร ซื้อกินได้ ถ้าที่ไหนมีก็ ให้หากินนะคะมีประโยชน์มากมายเลย ช่วยให้ความจำดี ช่วยให้ อืม ให้ชะลอการเกิดริ้วรอย ที่ใบหน้าเรานะคะ แล้วก็ ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยแต่ต้องกินในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ ค่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับเคล็ดลับดีๆสาระดีๆหรือว่าสิ่งที่ ที่บ้านเราไม่มีนะคะสิ่งที่บ้านเราไม่มีไม่เคยเห็น ก็ จะเอามาให้ชมวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ